เมนูอร่อยๆแบบนี้หากินได้เฉพาะในช่วงฤดูฝนเท่านั้น วันนี้เราได้เห็ดผึ้งขมมา จุดเด่นของเห็ดชนิดนี้ก็คือ หลังจากต้มจืดแล้วสามารถทำเป็นก้อยแกง หรือว่าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้อร่อยจ้ะ แต่ ก่อนจะปรุงเป็นเมนูอาหารรสชาติจะขมมาก วันนี้เราจะนำอีกหนึ่งเทคนิคมาลดความขมในเห็ดชนิดนี้เพื่อเอาไปทำกับข้าวได้อร่อยจ้ะ อ่า เทคนิคที่ว่านี้ก็คือขี้เถ้าจ้ะ เราจะใช้ประโยชน์จากของเหลือใช้จากเตาของเราเลยจ้ะ ก่อนนำขี้เถ้ามาเราจะร่อนก่อนก็ได้ แต่ชมไม่ร่อนจ้ะ เทลงไปในน้ำเปล่าสะอาดๆเลย จากนั้นเราก็ค่อยๆตัก อ่า ซาวถ่านที่ฟูขึ้นมาเนี่ยจ้ะ ออก อ่า เราจะทิ้งเอาไว้ก่อนนะให้ อ่า ขี้เถ้าเนี่ยจ้ะ ตกตะกอน การนำน้ำขี้เถ้ามาใช้ประโยชน์ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจ้ะ ซึ่งน้ำขี้เถ้าเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง ถือว่าเป็นน้ำด่างธรรมชาติเลย เราจะนำเฉพาะส่วนที่ใสเท่านั้นมากรองผ่านผ้าขาวบางอีกครั้งก่อนนำไปใช้จ้ะ เราจะไม่นำขี้เถ้าไปต้มกับเห็ดโดยตรงนะ เพราะว่าเวลาล้างทำความสะอาดมันค่อนข้างจะยุ่งยากจ้ะ แล้วก็ อ่า พอเรากรองได้เรียบร้อยแบบนี้ เราก็พร้อมที่จะนำน้ำด่างจากขี้เถ้าไปต้มเห็ดได้เลยจ้ะ ถ้าเราต้องการให้มีรสขมนิดหน่อย ก็ต้มสองน้ำล้างแล้วทำแกงได้เลย อ่า แต่ถ้าใครต้องการให้จืด เราก็ต้มทั้งหมดสามน้ำจ้ะ จะต้มกี่น้ำก็แล้วแต่ก่อนนำไปแกง ให้เราชิมรสชาติให้เรียบร้อยก่อนว่า เราชอบรสชาติแบบไหน เมื่อจืดได้ที่ตรงใจเราแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นแบบนี้จ้ะ เพื่อเตรียมแกง ทีนี้อันนี้เป็นผักติ้ว เราก็เตรียมผักก็คือผักติ้วแล้วก็ใบแมงลักจ้ะ ต้มน้ำให้เดือดจ้ะ ก็คือเราจะใช้น้ำยานางก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ แต่รอบนี้เราไม่ใช้ยานาง พอน้ำเดือดเราก็เทเห็ดลงไปเลยจ้ะ เราก็จะเทเห็ดลงไป เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากมายจ้ะ ก็ ใส่ตะไคร้หั่นเป็นท่อนๆลงไปเลย ส่วนความเผ็ดทีนี้ ตามใจชอบเรานะ เราชอบความเผ็ดขนาดไหน แต่เห็ดชนิดนี้ถ้าใส่เผ็ดมาก <laughs> มันจะไม่อร่อยจ้ะ ส่วนตัวนะ อ่า เพราะฉะนั้นความเผ็ดจึงตามใจชอบของเราเลยว่า อ่า เราชอบเผ็ดขนาดไหน ใครจะใส่ลูกโดดก็ใส่ได้ก็คือพริกอ่อนเนี่ยจ้ะ ใส่ลงไปเลย พอถึงเวลาเราแกงเสร็จเนี่ย บางคนเขาจะชอบกินพริกอ่อนด้วย แต่ อ่า ครั้งนี้เราแกงก็คือเราจะไม่ใส่จ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้ชอบเผ็ดขนาดนั้น เครื่องปรุงอื่นๆก็น้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัวจ้ะ อ่า ปรุงลงไปแล้วชิมรสตามใจชอบ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบแมงลัก แล้วก็ผักติ้วจ้ะลงไป ผักติ้วเนี่ยจะให้ความเปรี้ยว ใบแมงลักก็จะให้กลิ่นหอม น้ำแกงเราต้องการแค่ไหนเติมไปเท่านั้นเลยจ้ะ แกงเสร็จเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยจ้ะ ความเปรี้ยวก็ได้จากผักติ้ว ความหอมได้จากใบแมงลัก ส่วนรสชาติอื่นๆ น้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัว ปรุงตามใจชอบเราเลยจ้ะ ทีนี้ก็ตักข้าวร้อนๆ อยากกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ทั้งนั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูในหน้าฝนที่อร่อยมากจ้ะ ตามที่บอกเลยจ้ะ เห็ดผึ้งขม ไม่ได้ทำแกงได้อย่างเดียวเท่านั้น เห็ดที่เหลือ เราก็ จะเอาไปทำก้อยด้วย ถามว่าก้อยปรุงแบบไหน ก็ปรุงเหมือนปรุงลาบปรุงน้ำตกนี่แหละจ้ะ ก็คือใส่ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัวต้นหอมผักชี ใครอยากเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยว แต่เมนูนี้เราไม่กินเปรี้ยวจ้ะ คราวนี้เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเก็บผักต่างๆที่มีอยู่รอบบ้านของเราเลย สรุปโดยรวมแล้วองค์ประกอบต่างๆที่เราจะต้องใช้ในหม้อแกงนี้ เราแทบจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยยกเว้นเห็ดจ้ะ อ่าส่วนเห็ดเนี่ย คือถ้าเราสะดวกไปเก็บเราก็สามารถไปเก็บเองได้ แต่ถ้าเราไม่สะดวกหาเองก็ อ่าสามารถสั่งชาวบ้านที่เขา ไปเก็บขายตามป่าต่างๆเนี่ยจ้ะก็คือเอามาจำหน่ายในหมู่บ้านได้เลยจ้ะเพราะว่าฤดูนี้เนี่ยเห็ดค่อนข้างจะออกเยอะ เกือบทุกชนิดเลยเราสามารถ เลือกเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเห็ดชนิดไหนจ้ะ ที่สุดฝนก็ตกลงมาจ้ะนี่คือการนำเสนอเมนูอาหารที่หากินได้ในฤดูฝนของบ้านเรา ก็ ถ้าชอบการนำเสนอของชมจันทร์บ้านทุ่งถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าอยากแลบ่อยๆกด Subscribe ชมจันทร์บ้านทุ่งได้เลยจ้า